โพสต์ของไฮโซพกเรียกได้ว่านางเอกดังอย่างอั้มพัชราภาเลิกรากับหวานใจไฮโซพกประธานวง ด้วยเหตุไม่มีภาพหวานร่วมฉลองในวันคริสต์มาสและเคาท์ดาวน์ปีใหม่ รวมไปถึงมีข่าวลือถึงเรื่องมือที่3อีกค่ะ อีกทั้งถ้อยคำในคลิปที่อั้มรีบรุดไปบ้านเอศุภชัยเพื่อฉลองปีใหม่ และให้เหตุผลไว้ว่าหากปล่อยไว้ก็ต้องโดนเพื่อนเมาส์เรื่องเธอแน่ๆ กับคำพูดที่ว่าฉันต้องรีบมาเพราะเรื่องฉันมันใหญ่มาก ล่าสุด IG Story ของไฮโซพกได้โพสต์ภาพข่าวดังกล่าว และเจ้าตัวได้เขียนข้อความกำกับเอาไว้ด้วยว่าใจเย็นๆครับพี่ผมขออยู่คนเดียวกับครอบครัว คินตะก่อนนะครับ ไปกันใหญ่แล้วงงเบอร์10ค่ะ